บ้านในฝันกว่าจะเกิดขึ้นจริงได้ ต้องมีองค์ประกอบมากมายที่เจ้าของบ้านต้องโฟกัส แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถมีผู้ช่วยผู้สร้างฝันที่เชี่ยวชาญมาจัดการให้ในทุกขั้นตอน Royal House พร้อมสร้างความฝันของคุณให้เกิดขึ้นจริง ผ่านมุมมองของวิศวกรควบคุมงานผู้มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี
สวัสดีครับผมต้นครับทศวรรษ ธีรันบุรณะเป็นผู้ควบคุมงานครับเป็นวิศวกรของบริษัท Royal House ครับ
เหนือสิ่งอื่นใดในการสร้างบ้าน คือความจริงใจ ความน่าเชื่อถือ และหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติงานของผู้สร้างความฝันที่ได้มาตรฐาน จนทำให้เจ้าของความฝันไว้วางใจ
ความน่าเชื่อถือครับแล้วก็ความจริงใจคือของ Royal House เราเนี่ยเราจะเขียนวัสดุสเปคสัญญาเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถอ่านแล้วเชื่อมั่นแล้วก็เรามีคู่มือที่ใช้สำหรับการตรวจงานจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อได้สัมผัสกับเราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพตามสโลแกนของบริษัทก็คือสร้างบ้านด้วยสมองครับ เรื่องน้ำไฟเนี่ยก็เปรียบเป็นเหมือนหัวใจของบ้านเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรที่ไม่คาดฝันขึ้นใช่ไหมครับมันเป็นอุบัติเหตุซึ่งจะสร้างเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ดีกับความเชื่อมั่นของลูกค้าเรื่องพวกนี้เราก็จะเน้นย้ำอย่างไฟเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าการเดินสายไฟจะต้องถูกต้องตามหลักน้ำประปาห้ามรั่วซึมถ้าเกิดว่าบ้านอยู่ไปแล้วเนี่ยเจอหน้าฝนเนี่ยน้ำรั่วซึมเข้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีกับลูกค้าเราก็จะต้องมีมาตรฐานการทำงานที่ไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้น
นอกจากปัญหาน้ำไฟที่เราต้องให้ความสำคัญในการสร้างบ้านแล้ว ยังมีเรื่องของดินที่เราไม่ควรมองข้ามอีกเช่นเดียวกัน เพื่อให้ได้มาซึ่งบ้านในฝันที่สวยงามตรงใจ
หน้าดินที่อำเภอบางกรวยครับจังหวัดนนทบุรีคือหน้าดินที่เนี่ยคือชั้นดินเนี่ยคือจะอยู่ตื้นพอตื้นเนี่ยความหมายคือเข็มจากที่เราออกแบบไว้จะทำให้รับน้ำหนักไม่ได้เราก็จะต้องเพิ่มจำนวนเสาเข็มเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องไปแก้ไขปัญหาครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยผ่านไปเข็มไม่ได้ความลึกบ้านก็อาจจะเกิดการทรุดตัวได้
นอกจากวิศวกรควบคุมงานจะต้องคอยรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในการก่อสร้างแล้ว ยังต้องพร้อมรับมือกับการบริการอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนวัสดุ แก้แบบแปลน หรือเหตุการณ์อื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้ก็ตาม
เราก็จะต้องอธิบายด้วยเหตุและผลครับว่าในสิ่งที่ลูกค้าเลือกเนี่ยมันคือความพึงพอใจของเขาอันดับแรกเราต้องรับคอนเซปต์ก่อนในสิ่งที่เขาพึงพอใจถ้าเกิดว่ามันสามารถทำได้เราก็ยินดีที่จะทำให้เพื่อมอบความพึงพอใจให้กับลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะยินดีที่จะทำตามนั้นเพื่อที่ให้งานเนี่ยมันเดินไปราบรื่นเราแนะนำว่าวัสดุแบบนี้ดีไม่ดีพอลูกค้าได้เห็นการแนะนำของเราเนี่ยแล้วลูกค้าก็ชมว่าเราเนี่ยแนะนำดีเหมือนเป็นบ้านของเราเองลูกค้าก็รู้สึกประทับใจว่าในสิ่งที่เรามอบให้ตั้งแต่จุดสตาร์ทเนี่ยพอลูกค้ามีความรู้สึกความเชื่อมั่นงานถัดไปเนี่ยก็ราบรื่นครับจนถึงขั้นส่งมอบบ้าน
ในท้ายที่สุดนี้ ไม่ว่าคุณจะอยากได้บ้านแบบไหน หรือวาดฝันไว้แบบใด การเลือกผู้ช่วยสร้างความฝันที่วางใจได้ ก็จะช่วยให้ฝันของคุณนั้นชัดเจนและสมจริงที่สุด
ก็ Royal House ครับเรา มีสโลแกนว่าสร้างบ้านด้วยสมอง ความหมายเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะทำอะไรเราอยู่ในหลักการของมาตรฐานการปลูกสร้างบ้าน ฉะนั้นน่ะคือลูกค้าเนี่ยก็จะได้สิ่งดีๆกลับไป บ้านเนี่ยก็จะได้ตามความฝันของลูกค้าแน่นอน เพราะว่า Royal House เนี่ยเปิดมาแล้ว 37 ปี นั่นน่ะเป็นระยะเวลาที่การันตีได้ว่าบริษัทไม่ทิ้งงานแน่นอน